งวดที่ 604 หมวดอักษร B 9523723
ผมต้องขอแสดงความยินดีกับ ผู้ที่รับรางวัลทุกท่านนะครับของสลากออมสินประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นะครับ โดยเฉพาะยิ่งท่านที่ได้รับรางวัลที่ 1 นะครับ จำนวนรางวัลถึง 111 ล้านนะครับ อันนี้สูงเป็นประวัติการณ์ตั้งแต่ก่อตั้งธนาคารมานะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการ เฉลิมฉลองของวาระที่ธนาคารออมสินดำเนินกิจการมาครบรอบ 111 ปีเช่นกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงจังหวัดนครปฐมแล้วนะคะ วันนี้เราจะได้มาพบกับผู้โชคดี รางวัลที่ 1 สลากออมสินพิเศษ 1 ปีนะคะ มูลค่า 111 ล้านบาท เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะคะ
ขอสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่สวนันท์นะคะ ผู้โชคดีของเราในวันนี้ ตอนแรกที่แบบผู้จัดการโทรไปนะคะ ที่สาขาโฮมโปรนครปฐมเนาะโทรไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ไม่ค่อยแน่ใจแต่ว่าก็รู้สึกถามย้ำอีกทีเขาก็ยืนยันแล้วเขาก็ ว่าเราถูกรางวัลก็เออก็ดีใจเนาะเราอยากทำอะไรอีกหลายอย่างให้คนอื่น
ถามได้ไหมคะว่าตอนเนี้ย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันตอนเนี้ยเป็นลูกค้าธนาคารออมสินมานานกี่ปีแล้วคะ
50 กว่าปีแล้วค่ะตั้งแต่ชั้นประถมปลายค่ะ
โอ้โห ค่ะ ฝากอะไรกับประชาชนให้มาออมเงินฝากสลากกับธนาคารออมสินอยากจะบอกอะไรกับทุกๆท่านบ้างคะ
อยากให้ออมเงินฝากสลากออมสินมีสิทธิ์จะโชคดีแบบดิฉัน
ไม่แน่เนาะอาจจะเป็นผู้โชคด
มันไม่แน่คุณีอาจจะเป็นคนโชคดีคนต่อไปซึ่งดิฉันไม่ได้อยู่ในความคิดความฝันเลย <laughs>